สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FILM20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตุลธนกฤษเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่าใจหายเลยทีเดียวครับ เพราะว่าวันนี้ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับข่าวร้ายที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกโซเชียลนะครับ ซึ่งผมก็พยายามที่จะเช็คกับแหล่งข่าวหลักนะฮะ อย่าง Variety หรือว่า Hollywood Reporter เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาวนาว่าไม่ให้มันเป็นเรื่องจริงนะฮะ แต่ก็ต้องผิดหวังครับ เพราะว่าสรุปแล้วข่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ นั่นก็คือข่าวของ แชดวิก โบสแมน นะฮะ นักแสดงที่รับบทเป็น แบล็คแพนเธอร์ ได้เสียชีวิตลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสาเหตุในการเสียชีวิตของแชดวิก โบสแมนนะครับ นั่นก็คือตัวเขาเองเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้มาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว แล้วก็ต่อสู้กับโรคนี้มายาวนานถึง 4 ปีครับ จนในที่สุดนะครับมะเร็งก็ลุกลามจนถึงขั้นที่ 4 นะฮะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้ จึงต้องจากพวกเราไปในวัย 43 ปีครับ โดยแชดวิก โบสแมนเกิดเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 1946 ที่เมืองแอนเดอร์สัน รัฐเซาท์แคโรไลนา โดยเขาได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการเป็นนักแสดงรับเชิญให้กับซีรีส์ดังของอเมริกาหลายเรื่อง และเริ่มมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกในปี 2008 กับภาพยนตร์เรื่อง The Express และ The Annie Davis Story และหลังจากนั้นไม่นานแชดวิก โบสแมนก็กลายเป็นนักแสดงที่โด่งดังไปทั่วโลก จากการมารับบทเป็นแบล็คแพนเธอร์ในจักรวาลหนัง MCU ซึ่งหนังเดี่ยวของ แบล็คแพนเธอร์ นั้นก็สามารถทำรายได้สูงถึง 1,300 ล้านเหรียญทั่วโลกเลยทีเดียว และนอกจากนี้ทาง Marvel Studio ได้มีการวางแผนที่จะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Black Panther ภาค 2 ที่มีกำหนดฉายในปี 2022 อีกด้วย ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปแหละครับ ว่าถ้าหากไม่มีแชดวิก โบสแมนแล้ว ภาพยนตร์เรื่อง Black Panther ภาค 2 จะไปในทิศทางไหน และทางช่อง FILM20 ของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของแชดวิก โบสแมน และก็ต้องบอกว่าในฐานะแฟนหนังคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกใจหายมากๆครับ ที่จะต้องสูญเสียนักแสดงที่เรารักแบบนี้ไป ขอให้หลับให้สบายครับ เราจะจดจำคุณไว้ตลอดไปแชดวิก โบสแมน ฝ่าบาทของพวกเรา